สามสิบหก แล้วมีลูกอันตรายไหมเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีลูกอายุเท่านี้ใช่ไหมมีใครมีลูกอายุประมาณไหนกันบ้างมาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับมีใครอายุเยอะๆแล้วมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่าอายุเยอะขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือมียากขึ้นเนาะเพราะว่ารังไข่เราก็ทำงานลดลงครับเราอาจจะมีโรคอื่นที่มีผลกับการมีลูกครับเช่น เนื้องอกมดลูกนะครับการมีซิสที่รังไข่อะไรเงี้ยซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่ออายุมากขึ้น นะครับอย่างที่สองนอกจากมียากแล้วพอมีแล้วมีความเสี่ยงอันตรายอะไรไหมก็เสี่ยงทั้งกับแม่กับลูกเหมือนกันนะครับยังไงมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละครับไม่ว่าใครเสี่ยงกับแม่ก็คืออายุมากขึ้นอ่ะมันก็เพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคแทรกซ้อนระหว่างท้องเช่นเบาหวานความดันครรภ์เป็นพิษก็คือความดันนะครับเนาะเอ่อเสี่ยงกับลูกก็คือเมื่ออายุเยอะขึ้นโดยปกติเลยก็จะมีความเสี่ยงของการเป็นโรคทางพันธุกรรมตามอายุแม่อย่างที่เรารู้จักกันมากๆก็คือพวกโรคดาวน์ซินโดรมซึ่งเมื่ออายุมากขึ้นก็มีโอกาสที่ ลูกจะเป็นมากขึ้นนะครับแต่สามสิบหกปีเนี่ย ไม่ได้เยอะจนน่ากลัวนะครับมันเป็นอายุน่าจะประมาณอายุเฉลี่ยของช่วง ช่วงยุคสมัยนี้ที่เขามีลูกกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถมีได้นั่นแหละครับเพียงแต่เฝ้าระวังนิดนึงนะครับ